บทที่ยี่สิบห้าอิทธิฤทธิ์ของกรรม ช่วงบ่ายวันนั้นจองฤกษ์ตระเวนหาซื้อคอมพิวเตอร์พร้อมโต๊ะตั้งและอุปกรณ์สำคัญนั่นหมายความว่าเขาสามารถออกมาอยู่บ้านใหม่ได้โดยไม่จำเป็นต้องกลับไปที่บ้านพ่อแม่บ่อยนักแปลกที่เขาไม่รู้สึกแตกต่างนักระหว่างอยู่บ้านเดิมกับแยกมาอยู่ตามลำพังอาจเป็นเพราะบ้านเขาห่างเหินกันอยู่แล้วถึงอยู่ชายคาเดียวกันก็ไม่เคยเจอไม่ค่อยทักทายไม่ค่อยแม้จะกินข้าวร่วมกันสักเท่าไหร่แต่ถึงเขาจะใช้เงินจากน้ำพักน้ำแรงตนเองซื้อบ้านหลังแรกในชีวิตมาก็หาได้ภูมิอกภูมิใจสักเท่าใด เห็นจะเป็นเพราะกะใช้ซุกหัวนอนไม่กี่ปี นี่ยังไม่ใช่บ้านในความรู้สึกที่แท้จริงเงินพันล้านในมือทำให้เห็นมันเป็นแค่อิฐปูนคุ้มแดดคุ้มฝนชั่วคราวเท่านั้นหรืออาจจะเพราะมีคนทำให้เขาเชื่อขึ้นมาว่าเงินจากการขโมยไม่ควรภาคภูมิเหมือนเงินจากการทำงานเยี่ยงวิญญูชน หลังจากคุมการย้ายของเข้าบ้านเสร็จจองฤกษ์ก็นั่งแท็กซี่ไปบ้านพ่อแม่เพื่อโยกย้ายถ่ายเทสมบัติสำคัญทั้งหลายรวมทั้งขอเงินจากแม่ใช้เพราะหลังจากกด เอ ที เอ็ม ครั้งสุดท้ายพบว่าตัวเลขในบัญชีร่อยหรอลงทุกทีเดินเข้าบ้านเหนื่อยๆไม่รู้สึกใจหายที่จะขนของย้ายออก นั่นเพราะคิดว่าคงไปไปมาๆเรื่อยๆอีกอย่างหาใช่เขาจากไปไกลถึงต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ตอนถนนว่างๆนั่งแท็กซี่แค่ยี่สิบนาทีก็ถึง เปิดประตูเข้าห้องน้ำจะล้างหน้าล้างตาเดินอย่างที่เคยเดินมาชั่วนาตาปีแต่คราวนี้มีบางสิ่งรอเขาอยู่แตกต่างจากพื้นอันว่างปลอดจากพยันตรายดังเคยเพียงก้าวที่สามที่ย่างเข้าไปเนื้อฝ่าเท้าอ่อนๆก็กดลงไปบนของแหลมเล็กคมกริบชนิดหนึ่งถึงขนาดสะดุ้งแหกปากร้องลั่นราวกับโดนลูกธนูเสียบยอดอกโอ้ย ยกฝ่าเท้าขึ้นดูจึงรู้ว่าตนเหยียบเศษแก้วเข้าให้แล้วจองฤกษ์นิ้วหน้าตาถลนกระแทกตัวลงนั่งกับฝาส้วมตามองเศษแก้วบนพื้นด้วยความสงสัยว่าใครช่วยขนาดนี้ทำแก้วตกแล้วก็ไม่เก็บกวาดปล่อยให้คนข้างหลังบาดเจ็บได้เสียงร้องของเขาเรียกแม่มายืนหน้าประตูห้องน้ำในอึดใจเดียวอ้าวฤกษ์นันทกาทักแค่นั้นแล้วหัวเราะขำเพราะเห็นลูกชายกำลังนั่งหน้าเครียดจ้องบาดแผลกลางฝ่าเท้านิ่งโดนแก้วบาดเหรอเด็กหนุ่มได้ยินแล้วโมโหเสียงหัวเราะก็ใช่น่ะสิแม่ใครมาทำแก้วตกไว้เนี่ยฉันเองนันทกาตอบกลั้วหัวเราะอย่างคนอารมณ์ดีที่กำลังมีเงินใช้เยอะแยะ โลกจึงปรากฏเป็นความบันเทิงเริงรมย์สดใสสว่างไปเสียทุกแง่มุมแต่คนหาเงินให้ใช้ต้องขบฟันข่มความโกรธ นึกออกเลยว่าตัวเองติดนิสัยชอบหัวเราะเยาะความเจ็บปวดของคนอื่น มาจากแม่นี่เองเขาถามด้วยความยั่วจัด ทำไงถึงมาหล่นแตกอยู่ที่นี่ได้ล่ะเมื่อกี้เอามาล้างแล้วลื่นหลุดมือความจริงกวาดไปแล้วกองหนึ่งแต่พอดีมีโทรศัพท์ใครจะไปนึกล่ะว่าเดี๋ยวแกทะเลอทะล่ามาเจอแจ็คพอตกองย่อยที่เหลือเข้าให้ หนึ่งในกองย่อยที่แม่ว่าคือเศษยอดแหลมตั้งเดราวกับขวากดักสัตว์และเขาก็เป็นผู้โชคดีรายแรกยิ่งคิดยิ่งหัวเสียงั้นแม่น่าจะปล่อยไว้นี่ถ้ายังไม่เก็บกวาดเลยให้เหลือเศษแก้วกระจายเกลื่อนยังดีกว่าจะได้เห็นง่ายขึ้น นั่นน่ะสิ แล้วอ่างล้างจานก็มีแม่เอาไปล้างในครัวไม่ได้หรือไง ได้นะได้อยู่แต่มันขี้เกียจเดินพูดแบบลากเสียงขำเสร็จก็ยืนอ้าปากหัวเราะก้ากากอยู่คนเดียวอย่างเห็นคำพูดตนเองเป็นมุกตลกชิ้นเด็ดจองฤกษ์ร่ำร่ำจะเหลืออดเกือบพล่งว่าแม่มักง่ายช่วยและขาดความสำนึกผิดอย่างแรงเพราะเลินเล่อแล้วยังมีหน้ามาหัวเราะใส่หูคนเดือดร้อนจากผลงานตัวเองอีกแต่วินาทีเดียวกันนั้นจู่ๆก็ระลึกขึ้นได้ว่าเมื่อไม่ช้าไม่นานมานี้เขาเองเคยเปิดประตูกระแทกหลังนักเลงโตพอเห็นฝ่ายนั้นดิ้นคลุกคลักแทนที่จะขอโทษกลับหัวเราะเยาะจนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวลุกลาม และผลสุดท้ายโดนดีเจ็บเนื้อเจ็บตัวเข้าให้บ้างสลดใจและปลงตกอย่างรวดเร็วกรรมอะไรทำให้เจอกับดักในห้องน้ำก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเคยหัวเราะเยาะคนอื่นไว้บัดนี้โดนหัวเราะเยาะกลับรู้รสชัดเจนเลยว่ามันน่าโมโหจี๊ดขึ้นสมองขนาดไหน ระบายลมหายใจยาวอโหสิให้กับการหัวเราะเยาะของแม่แล้วบังเกิดวูบแห่งความโปร่งโล่งจากการไม่ผูกใจเจ็บและนั่นก็ทำให้สำเนียกรู้เป็นครั้งแรกว่าเมื่อใช้กรรมโดยไม่ผูกใจไม่ติดใจก็ไม่มีพันธะใดๆเชื่อมโยงให้อยู่ในวงจรเดิมๆอีก สะท้อนชัดด้วยความว่างเบาหัวอกชั่วขณะแห่งการอโหสินี่เอง แม่เดินหายไปแล้วครู่หนึ่งก็กลับมาพร้อมขวดยาแดงแอลกอฮอล์พร้อมสำลีและซองพลาสเตอร์ยื่นให้ ทำแผลซะจองฤกษ์เกือบคว้ามาแบบกระชากกระชากแต่พอระลึกได้ว่าถ้าทำเช่นนั้นจะเป็นการฟ้องว่ายังมีร่องรอยโทสะแฝงอยู่ในใจจึงรับมาดีๆและพร้อมเอ่ยขอบคุณเดี๋ยวช่วยเก็บเศษแก้วให้ฉันด้วยละกันฉันจะไปคุยโทรศัพท์ต่อลูกชายพยักหน้ารับภาระที่ถูกผลักมาโดยดีอีกแต่วูบต่อมาเขาก็เห็นอาการขบฟันนิดๆและความคันอกคันใจได้แต่ปลอบตัวเองให้ก้มหน้าก้มตารับกรรมอย่างไร้เงื่อนไขก็จะได้จบๆกันไป หรืออย่างน้อยก็ทุเลาเบาลงมากคราวหน้าถ้าซวยอีกจะได้ไม่เจอหัวเราะเยาะซ้ำเติมเหมือนอย่างนี้อีกจองฤกษ์รู้ตัวว่าเป็นพวกโกรธง่ายหายช้าแล้วก็ขี้โมโหแบบร้ายลึก จู่ๆพอชีวิตมาถึงจุดหักเหให้คิดอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คล้ายกำลังพยายามกดคอยักษ์ให้ก้มหัวลงราบกับพื้นจึงต้องเจอแรงฝืนต้านมากมายเป็นธรรมดานี่เป็นสิ่งที่เขารับรู้และเตรียมใจรับมือไว้ก่อนหน้าแล้วคิดถึงณชเล หล่อนเป็นความงดงามทางใจแค่นึกเดาว่าหล่อนจะมีปฏิกิริยาเช่นไรหากประสบกับเคราะห์ร้ายแบบเขาเจอแม่หัวเราะเยาะเหมือนอย่างเขาจิตใจจองฤกษ์ก็สงบระงับลงเสียได้แน่นอนว่าณชเลคงไม่ถือโกรธไม่ผูกใจเจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแม่บังเกิดเกล้า ค่อยๆเรียนรู้ว่าการระลึกถึงคนดีทำให้มีกำลังใจอย่างนี้คนดีไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะกับตัวเองแต่ยังมีคุณกว้างออกไปเป็นแรงบันดาลใจและเป็นเครื่องระลึกได้ว่าโลกนี้ยังมีต้นแบบดีๆที่น่าเอาอย่างอยู่บ้าง ยิ้มละไมแสนรักหล่อนเห็นค่าของหล่อนแต่ขณะเดียวกัน อัตตามานะของเขาก็ทำให้เกิดความละอายที่ต้องอาศัยผู้หญิงเป็นแม่แบบได้แต่คิดว่าวันนี้หล่อนเป็นที่พึ่งทางใจให้เขา วันหน้าก็จะเป็นทั้งที่พึ่งทางกายและทางใจให้กับหล่อน เขาจะเหนือหล่อนทุกๆทางและจะเป็นต้นแบบที่ทำให้หล่อนระลึกถึงในยามอับจนเหมือนอย่างนี้บ้าง เหลือบตากลับมาเล็งแลบาดแผลบนฝ่าเท้าตัวเองเศษแก้วตำเข้าไปลึกพอสมควรแต่ปากแผลไม่ฉีกกว้างนักเลือดจึงทะลักออกมาเป็นลิ่มเล็กๆเด็กหนุ่มเอาสำลีเปล่าซับเลือดและแหวกร่องแผลเพื่อหาดูว่ามีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยฝังอยู่ในนั้นหรือไม่เขาคงเสียวฝ่าเท้าไปอีกหลายวันและอาจเดินเท้าเปล่าด้วยความหวาดระแวงไม่เป็นสุขไปอีกพักใหญ่ หากเป็นเมื่อเดือนก่อนเขาคงรำพึงว่าทำไมซวยอย่างนี้วะแต่วันนี้เขานึกสงสัยครามครันว่านี่เป็นเพียงความบังเอิญหรือว่านี่คือลีลาแสดงตัวของวิบากกรรมกันแน่ สมองของเขาเริ่มมีความเชื่อหยอดเข้ามาเรื่อยๆทั้งทางอ้อมและทางตรงว่าความเคราะห์ร้ายโดยบังเอิญไม่มีมีแต่ความประจวบเข้ากันระหว่างบุคคลการสถานที่ด้วยแรงดึงดูดของกรรมทุกเหตุการณ์ร้ายดีที่เกิดขึ้นล้วนเป็นการจัดฉากเริ่มจากวิบากกรรมถึงเวลาให้ผลแล้วก็จะส่งแรงดึงดูดเอาบุคคลมาอยู่ในสถานที่ที่สามารถลงโทษหรือตกรางวัลดังเช่นห้องน้ำนี้ขณะนี้มีวัตถุอันเป็นเครื่องลงทัณฑ์วางรอเขาอยู่ราวกับแร้วดักสัตว์ของนายพรานสำคัญคือไม่มีทางใดที่สัตว์หน้าโง่อย่างเขาจะรู้ตัวเลยว่าต้องเจอกับดักมีแต่ดุ่มเดินไปติดกับและรอการเชื่อสถานเดียวพยายามวิเคราะห์เหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นสดๆร้อนๆนี้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรตัดเรื่องความซุ่มซ่ามไม่ดูตาม้าตาเรือออกไปได้ เพราะเศษแก้วมาวางอยู่ในที่ที่ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาเป็นประจำอย่างปลอดภัย สุดวิสัยที่จะนึกว่าวันนี้มีดีรออยู่อีกทั้งแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจเจาะจงเล่นงานเขาแม่เพียงเห็นว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลยชะล่าหากทราบล่วงหน้าว่าเขาจะกลับบ้านเวลานี้ก็คงเก็บกวาดเสียก่อนแล้ว ไม่ใช่ความผิดด้วยความประมาทของเขา ไม่ใช่ความผิดด้วยความจงใจทำร้ายของแม่ ตกลงคือคนผิดไม่มีมีแต่ความจงใจของกรรม ถ้าเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีความบังเอิญมีแต่ผลอันไหลมาจากเหตุก็แปลว่าเขาเป็นแค่ผู้ถูกตัดสิน และนี่คือทันธกรรมสำหรับเขาโดยเฉพาะ หลังจากเศษแก้วถูกเขาเหยียบก็จะไม่มีใครได้เหยียบซ้ำอีกครุ่นคิดวนไปเวียนมาฉากนี้นาทีนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะฉับพลันก็เกิดความเห็นว่ากรรมเป็นสิ่งมีอิทธิฤทธิ์และเป็นอิทธิฤทธิ์ขั้นสูงสุดเหนือฤทธิเดชบันดลบันดาลใดๆของเหล่าพ่อมดหมอผีและอยู่เหนือกำลังต้านทานของสัมสัตว์ผู้อ่อนแอทั้งปวงต่อให้เขาฉลาดปราดเปรื่องกว่านี้แสนเท่าลงถ้ากรรมตัดสินใจจะเล่นงานเสียอย่างก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปหือสู้นี่คือข้อเท็จจริงที่รุมเร้ามาแสดงให้เขารับรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดระยะเวลาช่วงหลังๆ แต่จนแล้วจนรอดโดยความเป็นปุถุชนผู้ยังไม่พบวิธีรู้แจ้งก็ต้องถามตนเองถามความว่างเปล่าในอากาศหรือถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอยู่ดีว่านี่คือวิบากกรรมแน่หรือ ทำอย่างไรจะแน่ใจเล่าว่าไม่ใช่เพียงความบังเอิญ นิยามของความบังเอิญกับการเสวยผลกรรมมีความแตกต่างกันสักเพียงไหนความอยากรู้อย่างรุนแรงทำให้เกิดความเล็งแน่วเข้ามาในปัจจุบัน เศษแก้วบนพื้นห้องน้ำ บาดแผลบนฝ่าเท้าความเจ็บปวดที่แล่นไปถึงขั้วหัวใจท่านั่งทอดอะไรกับความเดือดร้อนที่ปราศจากผู้รับผิดชอบเมื่อองค์ประกอบแห่งปัจจุบันกาลทั้งฝ่ายรูปและฝ่ายนามประชุมเข้าสู่การรับรู้ทั่วพร้อมและแปลเป็นภาพนิมิตทางใจเพียงหนึ่งเดียวฉับพลันก็บังเกิดวูบแห่งความเห็นที่ประหลาด สัมผัสว่าที่กำลังปรากฏณบัดนี้คือผลอันเกิดจากเหตุ หาใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองลอยๆแต่อย่างใด และตัวเขานั่นเองเป็นผู้เคยก่อเหตุนั้นไว้ เขาเคยก่อความเดือดร้อนให้ผู้อื่นชนิดที่ไม่อาจมีใครตามมาเอาผิดเขาเคยท้าทายกฎแห่งกรรมให้แสดงทันเป็นที่ประจักษ์เขาเคยหัวเราะเยาะคนกำลังลำบากถึงวันนี้ยังไม่มีใครหน้าไหนเก่งกล้าพอจะมาตามเอาผิดจากเขาได้แต่วิบากกรรมของเขาเองแหละที่ทำได้คนเราไม่อาจเก่งได้เกินกรรมของตัวเองวินาทีแห่งความบังเอิญรู้นั้นยังฉายให้เกิดความเห็นแจ้งบางประการคือเขากำลังตกอยู่ในท่ามกลางกระแสแห่งความซวย อันยืดเยื้อยาวนานหาที่สุดมิได้เคราะห์ร้ายหลายครั้งที่ผ่านมากับเคราะห์ร้ายนานับประการยังยืนเข้าคิวรอเล่นงานเขาอยู่เรียงรายและกระหายเลือดความกลัวแผ่ออกเหมือนเงามืดครอบคลุมไปทั้งจิตวิญญาณเหมือนคนเหงื่อตกจากการถูกผลักไสไปสู่คุกทมิฬที่เห็นอยู่ตรงหน้ารอมร่อเขาไม่อยากเข้าไปเขาอยากอยู่ในเขตปลอดภัยแต่ไร้กำลังต้านทานการรุนหลังขับไสของแรงกรรมอย่างสิ้นเชิงแต่แล้ววินาทีต่อมาสภาพความอย่างรู้ก็เลือนลงกลายมาเป็นความรู้สึกนึกคิดของนายจองฤกษ์ตามปกติเขานั่งอยู่ในห้องน้ำหน้าซีดและไม่รู้อะไรเลยตาเห็นแต่สีสันวัตถุหูได้ยินแต่ความเงียบกายสัมผัสแต่ฝาส้วมและพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบนี่คือสภาพการรับรู้อันคับแคบจำกัดของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ผูกถูกปิดกั้นไว้มิให้ทราบชัดว่ายังมีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่พร้อมจะเล่นตลกกับชีวิตตนได้ตลอดเวลา ประสบการณ์อย่างรู้กรรมวิบากเพียงชั่วอึดใจเดียวช่วยเขาได้มากอย่างน้อยก็ทำให้เกิดการเปรียบเทียบได้ว่าปกติจิตจะมีความคิดสุ่มๆห่อหุ้มอยู่อาจสงสัยอะไรก็ได้อาจเลือกเชื่ออะไรก็ได้อาจสุ่มเดาส่งเดชกลับไปกลับมาอย่างไรก็ได้ไม่อาจเอาแน่ขึ้นอยู่กับว่าขณะนั้นตั้งทิศทางและมุมมองไว้อย่างไรถูกใครป้อนความเชื่อให้แบบไหนประสาทถูกสั่นคลอนเยี่ยงคนเริ่มตระหนักแล้วว่าตนเดินทางอยู่ในท่ามกลางหมอกมัวแห่งความไม่รู้เพียงด้วยตาเปล่าอันส่งให้รู้เห็นจำกัดจำเคียเขาอาจเชื่อว่าโลกกลมก็ได้หรืออาจเชื่อว่าโลกแบนก็ได้นับประสาอะไรกับกรรมวิบากที่ไร้ตัวตนให้จับต้องตราบใดยังจับไม่มั่นคันไม่ตายก็ป่วยการจะประกาศให้ใครๆเชื่อว่าเป็นสิ่งมีจริงปรากฏตัวได้จริงแถมแสดงผลอยู่ทุกขณะจิตทั่วทุกมุมโลกอีกด้วยหลายนาทีกว่าจะสงบจิตสงบใจหมอกมัวในหัวลดลงจองฤกษ์เอียงคอเล็กน้อยเรื่องน่าฉงนที่สุดในโลกก็คงไม่พ้นเรื่องกรรมวิบากนี่เองและนั่นหมายความว่าเรื่องน่ารู้น่าพิสูจน์น่าจับต้องให้ได้ก็คือเรื่องกรรมวิบากนี่เอง ดวงตาเปิดขึ้นเต็มหน่วยถ้าเขาเป็นคนแรกที่สามารถพิสูจน์ด้วยเทคโนโลยีได้ว่าการเหยียบเศษแก้วหยกๆนี้ของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นวิบากกรรมอะไรจะเกิดขึ้นรอยยิ้มชนิดหนึ่งผุดขึ้นเต็มหน้าคำตอบคือโลกทั้งใบจะพลิกเปลี่ยนโฉมไปน่ะสิคนเราทำกรรมชั่วก็ด้วยความไม่รู้จักผลของกรรมชั่วว่าผลิตผลแล้วจะเผ็ดแสบยืดเยื้อปานใดแต่ถ้าทุกคนรู้ชัดไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันไม่ใช่แค่เชื่อแบบกลับกรอกไม่ใช่แค่เชื่อแบบขาดเหตุผลก็แน่นอนว่ามวลมนุษย์จะช่วยกันระดมกำลังปั่นโลกให้หมุนไปอีกทางหนึ่งไม่ใช่พากันดันให้กลิ้งหลุนลงสู่เหวนรกเช่นที่ผ่านมา หากเขาทำสำเร็จจริงก็คงเป็นกรรมใหม่ที่ส่งผลกระทบกับวงกว้างแรงพอจะกลบกลืนกรรมเก่าที่เคยทำร้ายคนเป็นล้านให้กร่อยลงได้อย่างแน่นอนคงประมาณเอาน้ำทั้งสระมาเจือจางรสเกลือแค่กำปั้นเดียวเกลือย่อมไม่อาจให้รสเค็มได้อีกอ่ากรรมใหม่นี้แหละทางรอดจากความซวยทั้งปวงของเขา หวัดดีพี่เค้กพฤหัสกดปุ่มรับสายอย่างรู้ว่าต้นทางคือใครจำได้ไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคนสำคัญที่สุดในชีวิตผม เด็กหนุ่มผู้แซงและประกาศก้องราวกับผู้หยั่งรู้กฎดินฟ้ามันผู้ใดลืมวันเกิดนางในดวงใจแห่งตนมันผู้นั้นสมควรโดนฟาดด้วยแส้ชุบน้ำเยี่ยวให้เข็ดหลาบอเวราฟังแล้วหัวเราะร่วนเปิดฉากคุยกับพฤหัสคราวใดเขาก็ทำให้หล่อนหัวเราะได้ในคราวนั้นเสมอ โหโหดจริงๆเลยจอมยุทธท่านนี้ เออขอโทษนะพี่เค้กพอดีติดสายอีกสายหนึ่งอยู่ธุระด่วนของเพื่อนน่ะนี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็นสายของพี่เค้กไม่รับนะเนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บผมโทรกลับนะ จ้า หญิงสาวรับคำแบบเสียงอ่อยลงนิดหน่อย งั้นเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวโทรหาพี่นะ ครับผม แล้วหนุ่มรูปงามก็กดปุ่มโยกสายมาหาบุคคลที่คุยค้างอยู่เมื่อครู่อ่า ขอโทษทีครับฝนเพื่อนมันโทรมาขอให้ช่วยสอนการบ้านผมบอกมันว่าตอนนี้ต่อให้ท่านนายกมากดออดขอความช่วยเหลือที่หน้าประตูรั้วผมก็ต้องปล่อยให้ท่านรออยู่ตรงนั้นก่อน โอ๋ยขนาดนั้นละอองฝนเอ่ยแบบติดสำเนียงหัวเราะขันเขาโทรมาให้ความรื่นรมแก่หล่อนมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเด็กสาวบอกตนเองว่าเกิดมาไม่เคยเจอใครคุยสนุกเท่านี้เลยเมื่อกี้ที่ผมถามฝนบอกว่าเต็มใจจะเอ็นใหม่แน่ใช่ไหมใช่คณะที่เรียนอยู่นี่ไม่ชอบหรอกยอมเสียเวลาปีหนึ่งเพื่อให้อีกหลายๆปีของชีวิตที่เหลือเป็นไปตามใจชอบดีกว่า ถ้าเป็นผมผมก็เสียดายเหมือนกันนะเท่ากับต้องเรียนทั้งหมดห้าปีแน่แต่ดีแล้วผมกับฝนอาจนัดไปงานรับน้องด้วยกันผมจะปกป้องไม่ให้รุ่นพี่มารังแกฝนได้ละอองฝนยิ้มกว้างสมัยนี้เขาไม่ปล่อยให้รุ่นพี่รังแกน้องใหม่กันแล้วมั้งใครบอกเพิ่งปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนใกล้บ้านผมมาเล่าให้ฟังเล่นบ้าๆขนาดเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาจี้กันเลยล่ะฮะจริงเหรอที่ไหนมีงี้ด้วยมีจริงๆแบบว่าทำโทษคู่ที่วิ่งสามขาเข้าเส้นชัยเป็นอันดับโหลน่ะละอองฝนนึกภาพตามแล้วหัวเราะขำหารู้ไหมว่านั่นเป็นเรื่องอำเล่นแบบให้ฟังเพลินๆของพฤหัสตายอุตส่าห์กอดคอวิ่งขโยกขยเยกกันมาเหนื่อยๆแค่แพ้ก็เสียใจแย่แล้วยังโดนไฟช็อตให้หนำใจรุ่นพี่อีก นั่นแหละรุ่นพี่มันตั้งไฟไว้แบบอ่อนๆน่ะไม่เอาถึงจ่อสนิท แต่ขนาดนั้นก็เล่นเอาชักตาตั้งปากเบี้ยวได้แล้วแกล้งจี้แบบไม่ให้รู้ตัวด้วย แค่บอกไว้ตอนต้นว่าใครเข้าเส้นเป็นคู่สุดท้ายจะมีรางวัลใหญ่ใครจะไปนึกว่าหมายถึงการเจ็บตัวครั้งใหญ่ พฤหัสฝึกปั้นน้ำเป็นตัวจนกระหยิ่มว่าฟังสมจริงสนิทสนมไปทุกคำเขาถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่คนตั้งใจเรียนการแสดงต้องซ้อมไว้ให้ชำนาญถ้าหลอกทุกคนได้ทุกเรื่องก็แปลว่าได้ประกาศนียบัตรเบื้องต้นก่อนรับปริญญาทำงานจริงแย่นะละอองฝนสลดรับน้องเล่นอะไรแผลงๆขึ้นทุกทีเห็นเป็นของสนุกพอตายขึ้นมาใครรับผิดชอบดีแต่ลงเป็นข่าวหน้าหนึ่งให้ฮือฮากันเท่านั้น นั่นสิมนุษย์เรานี่ก็ประหลาดชอบเห็นความเจ็บปวดและเรื่องน่าอับอายของคนอื่นเป็นของเล่นสนุกคิดอีกทางหนึ่งก็คือมนุษย์สนุกที่จะขุดหลุมขวากไว้รอตัวเองเดินตกลงไปนั่นแหละมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นวันหนึ่งก็ต้องเป็นทุกข์สังเวยความสุขให้คนอื่นบ้างพฤหัสเบะปากทำหน้าเมื่อยพอสาวพูดถึงเรื่องกรรมเรื่องเวรก็ชักขี้เกียจคุยต่อขึ้นมากระทันหันประกอบกับเห็นควรแก่เวลาโทรไปสานต่อกับสาวอีกนางที่กำลังรอเขาอยู่จึงแต่งเสียงใสตัดบท ฝนครับผมดีใจที่เจอฝนวันนี้นะละอองฝนอมยิ้มแปลว่าถ้าวันอื่นเจอจะไม่ดีใจเหรอพฤหัสหัวเราะหากโลกนี้ไม่มีผู้หญิงชื่อทรายเขาอาจหลงรักละอองฝนนี่ก็ได้คุยกับฝนนานๆเดี๋ยวผมนอนไม่หลับคืนนี้รบกวนมานานแล้ว ละอองฝนอารมณ์สะดุดนิดหน่อยหนึ่งเพราะกำลังคุยติดลมสองเพราะเขาเป็นฝ่ายขอวางสายก่อนเหมือนนึกอยากโทรก็โทรนึกอยากวางก็วางเห็นหล่อนไม่มีค่าจึงชิงพูดพอดีเดี๋ยวฝนต้องไปทำธุระค่ะคงแค่นี้ก่อนนะครับแต่ก่อนวางผมมีอะไรจะบอกพฤหัสเอ่ยอย่างรู้ทิศทางอารมณ์หญิงบอกอะไรละอองฝนเตือนเมื่อเห็นเขาเงียบนานอยากจะแกล้งให้อยากรู้บอกแล้วห้ามโกรธนะทำไมจะแกล้งเอาแตรมาบีบแป้นใส่หูหรอ ใครจะกล้าเด็กหนุ่มหัวเราะผมแค่จะบอกว่าฝนหุ่นดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา แล้วตอนเล่นแบดช่วงต้นๆตอนฝนยังวิ่งเต้นได้ประเปรียวก็เป็นอะไรที่น่ามองมากเสียดายแรงตกเร็วไปหน่อย ฝนน่าจะเล่นกีฬาให้แข็งแรงกว่านี้ ละอองฝนระบายยิ้มอ่อนก็สอนฝนให้เล่นเก่งอย่างต่อยมั่งสิพอเก่งขึ้นคงเล่นได้นานขึ้นด้วย ได้เลยแล้วเขาก็แยบเอาไว้เราไปเล่นกันสองคนบ้างไหมล่ะผมจะช่วยปูเบสิกให้ฝนใหม่หมด ค่าสอนแพงหรือเปล่าเรียนฟรีมีข้าวกลางวันแถม อุ๊ยโปรโมชั่นที่ไหนใครเป็นคนเริ่มก็คนที่กำลังขอนัดฝนเล่นแบดนี่แหละริเริ่มแล้วเขาก็ถามเป็นเรื่องเป็นราวพรุ่งนี้เช้าเลยเป็นไง คำนวณเวลาในหัวอย่างรวดเร็วเสร็จจากละอองฝนค่อยไปกินข้าวกลางวัน Happy Birthday อเวราอืมพรุ่งนี้เลยเหรอใช่พรุ่งนี้แหละซุ้มเสียงของพฤหัสหนักแน่นและมีกระแสชวนเชิญสูงอะไรบางอย่างทำให้ละอองฝนตกปากรับคำไปง่ายๆที่เก่าเวลาเดิมฝนเห็นผมยืนรออยู่ก่อนแน่นอน ละอองฝนยิ้มกว้างห้ามมาช้านะถ้าช้าให้ทำอะไรก็ได้ทีหนึ่ง เด็กสาวหัวเราะอยากรู้ว่าถ้าต่อยคนชื่อต่อยหนึ่งทีจะเป็นยังไงอย่าต่อยตรงหัวใจละกันและจะไม่เป็นอะไรเลย ต่างฝ่ายต่างเงียบพฤหัสเว้นระยะเพื่อให้ละอองฝนเป็นฝ่ายขอวางก่อนเท่านี้นะครับและพรุ่งนี้เจอกัน ละอองฝนวางสายแล้วนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวในหัวโอลหม่านไปด้วยความคิดมากมายรู้สึกหวิวไหวใจอ่อนแต่ก็ร้อนรนเหมือนมีแรงทะยานอยากโลดแล่นไปสู่ความน่าพิศวงแห่งขอบฟ้าในจินตนาการเบื้องไกลเขาเข้ามาอย่างรวดเร็วและหล่อนก็ยังไม่เห็นเหตุผลที่มีน้ำหนักพอจะห้ามใจตนเอง ประตูห้องเปิดกว้างณชเลนั่นเองละอองฝนหันหลังไปเห็นฝ่ายนั้นเยี่ยมหน้าเข้ามาอย่างจะดูว่าหล่อนทำธุระยุ่งอยู่หรือไม่จึงเป็นฝ่ายทักก่อนเฮ้ว่าไงพักพวก ทักทายด้วยเสียงสดใสเป็นกังวานละอองฝนกำลังนึกขอบคุณน้องสาวอยู่พอดีที่ทำให้วันนี้เป็นวันแห่งการพบเจอคนพิเศษสำหรับหล่อน ยุ่งอยู่หรือเปล่าเปล่ากำลังอยากคุยกับตัวเองพอดี ได้ยินเช่นนั้นณชเลจึงพาตัวเข้ามาให้คุยสมอยากโดยเดินไปเอนนอนตะแคงบนเตียงเจ้าของห้องดีใจอะไรอยู่เหรอตาเป็นประกายเชียว ต่อยเขาโทรมาหาฉันละเพิ่งวางเมื่อกี้นี้เองโฮณชเลร้องออกมาสั้นๆคล้ายร่วมยินดีด้วยแต่สีหน้ากลับเคร่งขรึมเป็นกังวล โฮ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 เลยละละอองฝนหัวเราะเลียนแบบซานตาคลอสทั้งหล่อทั้งคุยสนุกเดี๋ยวพรุ่งนี้เขานัดฉันไปเล่นแบดด้วยน้องสาวเบนหน้ามาจ้องอย่างฉงนไปกันสองคนจ้ายพี่สาวยื่นหน้าบีบเสียงตอบด้วยอารมณ์รื่นฝนแต่เธอเป็นแฟนพี่เอ็มอยู่ไม่ใช่เหรอเลิกกันแล้วใครบอกเลิกใครแล้วเลิกเมื่อไหร่ เลิกกันทางความรู้สึกมาได้ระยะหนึ่งณชเลนิ้วหน้าแน่ใจนะว่าไม่ใช่เพิ่งรู้สึกอยากเลิกเมื่อกี้ ละอองฝนถอนใจทรายทรายไว้ใจตัวเองได้อย่างไรก็ควรจะไว้ใจฝนได้อย่างนั้นนึกว่าฝนใจง่ายแค่เจอเหยื่อรายใหม่เข้าหน่อยก็ทิ้งขว้างของเก่าไม่เหลียวแลเลยเหรอใจฝนกับใจทรายเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ผู้เป็นน้องลุกขึ้นนั่งจ้องพี่เขม็ง ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าเหมือนกันตรงไหนบ้างต่างกันตรงไหนบ้างละอองฝนชักแปลกใจกับท่าทีจริงจังของอีกฝ่ายจนต้องจ้องด้วยความฉงนฉงายครามครันหากไม่รู้จักน้องสาวดีเท่าๆกับที่รู้จักตนเอง ก็อาจตั้งข้อหาว่าน้องสาวริษยาหล่อนหรืออยากได้หนุ่มหล่อไว้เป็นแฟนเสียเองแล้วทำไมต้องทำหน้าดุด้วยล่ะทรายซีเรียสเสียอย่างกับฝนไปก่ออาชญากรรมอะไรมา ณชเลรู้สึกตัวก็พยายามคลายหัวคิ้วออกเลยเผยความคิดของตนตรงๆไม่อ้อมค้อมฝนดูไม่ออกเหรอตานี่นะเสือผู้หญิงชัดๆเอาอะไรมาตัดสินเลิกบอกเธอเหรอทรายเชื่อสายตาตัวเองแล้วก็เคยถามเลียบเคียงดูจากเลิกด้วยเลิกก็ไม่ปฏิเสธนะละอองฝนยักไหล่ทำไมทรายตัดสินคนง่ายนักล่ะเห็นเขาหล่อหน่อยก็หาว่าเป็นเสือผู้หญิงอย่างนี้ผู้หญิงเราก็หมดสิทธิ์มีแฟนหล่อกันพอดีนะสิโดนเหมารวมกันทั่วหน้าไม่ต้องเปิดโอกาสพิสูจน์ตัวเสียก่อนณชเลสายหน้าอย่างอัดอั้นขยับจะพูดทว่าก็ไม่ทราบจะพูดอย่างไรเพราะกรณีนี้หล่อนขาดเหตุผลขาดหลักฐานขาดข้อสนับสนุนใดๆทั้งปวงมีแต่สัมผัสรู้สึกจากภายในอย่างเดียวจริงๆพอได้ทีเห็นน้องสาวอ้ำอึ้งตีบตันละอองฝนก็ขี่แพะไล่จะตั้งตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญดูผู้ชายหรือไงตัวเองผ่านแฟนมาสักคนหรือก็เปล่าเพิ่งจะมีคนแรกกับเขาเร็วๆนี้แหละทำเป็นมาสอนแล้วร่ำๆจะปิดท้ายด้วยประโยคเช่นมีหน้าล่ะขี้ระแวงอย่างนี้ถึงเลือกหนุ่มไม่หล่อเป็นแฟนคนแรกแต่เห็นว่าอาจบาดใจกันยาวเลยยับยั้งไว้เสีย ฝนณชเลทำเสียงอ่อยตาปรอยความจริงทรายควรกระดีกระด้าไปกับเธอไม่ควรทักให้เธอเสียเส้นอย่างนี้แต่ทรายขอพูดตามตรงทรายไม่ไว้ใจเขาเลยฝนเองก็รู้จักความสงบของจิตทำไมไม่เห็นว่าจิตของเขาดิ้นพล่านขนาดไหน เขามีความร้อนมีอัตตาที่แตกต่างจากเราเป็นคนละเหล่าคนละพวกชัดๆละอองฝนชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นเพราะความหล่อและคารมระดับพระกาฬบังตาอยู่ ไม่รู้ล่ะจะคบซะอย่างใครจะทำไม อยากรู้ว่าถ้าควบคุมไม่ให้มีอะไรเสียหายจะต้องไปแคร์อะไรแค่เริ่มต้นก็มีเรื่องให้น่าแคร์แล้วล่ะเหมือนฝนแปลกไปฝนรับนัดเขาทั้งที่ยังไม่พูดเคลียร์กับพี่เอ็มให้เป็นเรื่องเป็นราวคนเจอข้อหาชักทำหน้าเครียดตาม ต้องพูดทำไมล่ะบอกแล้วเลิกกันทางความรู้สึกไปแล้วโทรหากันอยู่ก็แค่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้นแหละ แหมเสียเส้นหมด ไม่น่าเล่าให้ฟังเลย แทนที่จะนั่งเมาส์กันมันๆดันทำหน้าเหมือนผู้คุมนักโทษเสียงั้นแหละ พอเห็นพี่สาวไม่สบอารมณ์ณชเลก็เริ่มอ่อนข้อทรายอาจจะคิดมากก็ได้พูดแล้วก็ลุกมาโน้มตัวกอดอีกฝ่ายฝนก็รู้ว่าทรายรักพี่สาวของตัวเองขนาดไหน แล้วทรายไม่มีสิทธิ์ห่วงฝนบ้างหรือทรายเจอเพื่อนของเลิกคนนี้ทีแรกก็ไม่ถูกชะตาเลยอธิบายได้ง่ายๆด้วยท่าทางเขาเป็นคนมีจิตใจกลิ้งกระล่อนไปเรื่อยแล้วก็เห็นผู้หญิงเหมือนลูกไก่ในกำมือไปหมดแต่ อาจจะเป็นอคติทรายอาจจะมองผิดทรายขอโทษและจะรอฟังจากฝนว่าทรายคิดผิดไปจริงๆละอองฝนฟังแล้วอารมณ์ดีขึ้นพอจะกอดตอบขอบใจที่เป็นห่วงแต่อย่าลืมทรายเป็นคนพาเข้ามารู้จักฝนเองนะณชเลหรี่ตาสังหรณ์ว่านั่นอาจเป็นสิ่งที่ทำให้หล่อนโทษตัวเองและถามตัวเองซ้ำๆซากๆไม่รู้จบว่าเหตุใดจึงปล่อยให้เป็นเช่นนั้นได้